จุดเริ่มต้นณวันแรกนะคะ หลักพันบาทจากการตั้งโต๊ะขายที่ตลาดนัด ณวันนี้ต่อเดือนก็หลักล้านค่ะ ตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักผลิตภัณฑ์ของคนไทยและรู้จักภูเก็ต เกิดจากความชอบนะคะในกลิ่นไทยอโรมาค่ะ ชอบไทยสปาค่ะ ชอบนวดไทย เมื่อเกิดความชอบแล้วนะคะจึงอยากทำอโรมาในสูตรของเราเองในกลิ่นของเราเองอะค่ะ ก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ Product เป็นผลิตภัณฑ์เมนูเดียวเลยนะคะ แต่แบ่งออกเป็นสองกลิ่น มีกลิ่นสดชื่นและกลิ่นผ่อนคลายค่ะ กลิ่นสดชื่นนะคะ จะมีความสดของพืชตระกูลเปรี้ยวค่ะ ให้เกิดความรู้สึกเย็นสดชื่น เหมาะสำหรับใช้เวลากลางวัน เวลาทำงาน เวลาขับรถค่ะ ส่วนสูตรผ่อนคลายจะให้กลิ่นแนวสปาค่ะ แต่เป็น high-end สปานะคะ ลักษณะการใช้อะค่ะ จะเหมาะกับการใช้ roller ค่ะ ลงมือทำเองทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ packaging ส่วนผสม label ดีไซน์นะคะ แม้แต่สูตรนะคะ เกิดจากการศึกษาจนเป็นสูตรเฉพาะที่เราพอใจอะค่ะ กลุ่มลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ต่างชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่หลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิดปิดประเทศใช่ไหมคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ ประมาณ ห้า ปีได้ค่ะ จากวันที่เริ่มทำแล้วก็เริ่มขายครั้งแรกค่ะ ความภูมิใจที่สุดค่ะ จะเป็น feedback จากลูกค้าต่างชาติ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ซื้อกลับไปเป็นของฝากที่เมืองเก่านะคะ ลูกค้าจะเดินตามหาเราเปิดโทรศัพท์มือถือเดินตามหาเราผลิตภัณฑ์ของคุณไหม คุณขายผลิตภัณฑ์นี้ไหม ตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักผลิตภัณฑ์ของคนไทยและรู้จักภูเก็ต สสว ได้เชิญชวนให้ไปอบรมโครงการต่างๆที่สสว จัดขึ้นนะคะ ทำให้เราเกิดองค์ความรู้จนพัฒนาและขยายตลาดไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ครั้งแรกที่ผมพบเจอกับแบรนด์ Araya Naturals เนี่ยท่านผู้ประกอบการเนี่ยก็ขายของอยู่ที่ตลาด ซึ่งเราก็เดินเยี่ยมชม แล้วก็ทดสอบสินค้า และผมก็มั่นใจว่านี่สินค้ามีคุณภาพน่าจะพัฒนาไปต่อได้ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอนาคตถ้าเราลองเปิดตลาดแล้ว ถ้าเราผลิตไม่ทันเราต้องทำยังไง เราต้องหาโรงงานที่มีมาตรฐานเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตก็เลยเกิดโรงงาน Araya Naturals เกิดขึ้น
ณ ปัจจุบันสามารถผลิตได้เป็นหลักพันต่อวัน เราเพิ่งเริ่มผลิตจำนวนมาก คือช่วงนี้ก่อนหน้านี้คือเราทำเป็นโฮมเมดนะคะ ณ วันนี้ต่อเดือนก็หลักล้านค่ะ องค์ความรู้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ จากประสบการณ์โดยชมพู่เองทำด้วยใจรัก ไม่ได้คิดจะขยายเป็นธุรกิจ แต่เมื่อมีความรู้ที่ถูกต้องบวกกับใจรักเป็นพื้นฐานนะคะ เกิดการพัฒนาเป็นรูปแบบ และเกิดความรู้สึกว่าไปช้าๆแต่มั่นคง